วิธีทำให้ CPU เย็นขึ้นด้วยงบหลักร้อยนี่เป็นไงตัวนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวป๊อกจะพามาดูนะว่าติดตั้งแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง มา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 เที่ยวชิโบนิว นี่ครับติดตั้งแล้วสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เป็นไงปรับ อาร์ จี บี สามารถปรับไฟได้นะครับ ต้องปรับผ่านเมนบอร์ดนะครับ ถ้าเมนบอร์ดไม่รองรับ อาร์ จี บี จะปรับไฟไม่ได้ รุ่นนี้ก็ผม heat pipe สี่เส้นเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็สีดำด้วยนะครับ ช่วยให้การระบายความร้อนดีมากนะครับ ตัวนี้ก็มีโลโก้ Cooler Master ด้านหลังก็จะเป็นฟินระบายความร้อนแบบนี้เลยนี่ พัดลมจะเป็นขนาด เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับผมระบายความร้อนดี เดี๋ยวเราไปลอง test กัน นี่ครับ ใช้กับ CPU ไอ ห้า หนึ่งสี่หกศูนย์ เค นะผม สิบสี่ core ยี่สิบ thread อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศานะครับ นี่ห้องเป็นห้องพัดลมนะครับ ปิดฝาข้างเคสไว้ก็ถือว่า เอาอยู่เลยนะครับ ใครที่ใช้ CPU ต่ำกว่านี้ที่ไม่ใช่รหัส K ไม่ใช่รหัส Overclock เนี่ย สบายๆครับผม แต่ตัวนี้มันแรงนะครับ ก็นี่เอาอยู่นะครับผม CPU โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ สามารถใช้ได้กับ CPU ทั้ง Intel แล้วก็ เอ เอ็ม ดี เลยนะครับผมรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ย เอ เอ็ม ห้า นะครับ Core Ultra ก็ใช้ได้ ใครสนใจนะครับ กดที่ตะกร้าที่แอดป๊อกปักไว้ได้เลย